ถือว่าท้าทายมากๆเลยนะครับสำหรับนักแสดงสาวพิมพิมประภานะครับหลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมนะครับบวกกับค้นพบว่าว่าตัวเองชอบอะไรนะครับจึงตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระนะครับล่าสุดนะครับเจ้าตัวเผยว่ามีรู้สึกใจหายบ้างนะฮะแต่ว่าตอนนี้แฮปปี้ดีครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนส่วนบทเมียน้อยที่ได้เล่นเนี่ยนะครับยอมรับนะฮะว่ากดดันเพราะว่าคนดูเนี่ยจะชินนะครับกับการที่เราเป็นบทนางเอกใสๆนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับเปิดใจดูในความสามารถนอกจากนี้นะครับยังรู้สึกดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ครับอย่างคุณตั๊กบงกชครับ
อาจจะห่างหายจากการแสดงไปนาน แต่พอกลับมาก็ พลังมากๆ ใช่ค่ะ ตั้งแต่เข้าด้วยพิมพ์ตอนแรกก็เกรงนอนไม่หลับเลย เพราะว่าแบบ เฮ้ย จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้าด้วยกันแล้วผู้กำกับชอบทุกคนทุกคนโอเค แล้วก็แบบอ่ะมีกำลังใจ
อย่างบทล่าสุดก็มีเป็นบทรับเป็นบทเมียน้อยเป็นยังไงกลัวกระแสตรงนี้ไหมช่วงนี้กระแสเมียน้อยกำลังแรง
อ่าไม่ทันได้กลัวก็โดนด่าแล้ว <laughs> ค่ะ ก็ต้องยอมรับตรงนี้ค่ะว่ามันมีหลายๆคนที่รู้สึกติดภาพเราที่เป็นนางเอกมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเอ่อพออันเนี้ยพอได้เราได้รับบทนักแสดงนำที่ร้ายอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ และบางคนอาจจะยังทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยว่า โอ๊ยนางนางเอกเจ้าน้ำตาคนเรียบร้อยคนนั้นอยู่ดีๆมาเล่นเป็นเมียน้อย เราจะได้ชิมลางบทอื่นๆ ได้ได้ลองท้าทายตัวเองมากๆ เพราะว่าบทมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับตัวเรา เป็นเรื่องแรกในชีวิตที่พูดได้เต็มปากว่ากดดันค่ะ กดดันมาก แล้วตั้งแต่ตอนที่รับก็ คิดนะว่า ดีไม่ดีนะที่ที่รับ ไม่อยากให้คนดูดูอะไรซ้ำๆเนาะ คือหลายๆคนพิมพ์ได้รับคำวิจารณ์มาเยอะแหละ เป็นเมียน้อยที่ หลายๆคนอาจจะเห็นในปัจจุบันด้วยซ้ำ มันใกล้มากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถสะท้อน สังคมได้ดีเนาะว่ามันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆ แล้วเราจะจัดการกับคนแบบนี้ยังไง
หลังจากออกจากบ้านหลังเก่าแล้วมาเป็นอิสระเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้ความรู้สึกคือขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน <laughs> ที่ให้ที่ให้งานเราอะค่ะ เพราะว่าแน่นอนออกมามันก็ต้องมีหวงๆอยู่แล้วเนาะว่าเออแบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับเราออกมาจากบ้านแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าพอพอผู้ใหญ่ให้โอกาสเราเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยไม่ไม่ไม่เคยมีจุดตัดสินใจเลย เหมือนเราค้นพบขึ้นมาเรื่อยๆอะเหมือนพอเราได้ทำ YouTube ร้องเพลงแล้วเราเห็น feedback อะไรหลายๆอย่างอะเรารู้ว่าตัวเราชอบทำอะไร เราเราทำหลายอย่างมาก แล้วเรารู้ว่าเราเราคงไม่ไม่ได้หยุดในการทำเป็นนักแสดงอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบพิมทำ YouTube ด้วย ทำเพลงด้วย ทำหลายอย่างมาก แล้วพิมมองว่าการอิสระมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราสิ่งที่เราชอบและอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เราไม่ได้ วาง position ตัวเองเป็นนักแสดงอย่างเดียวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ